วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับกระปุกออมสินซึ่งมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงสองรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมา ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ ช่องทางแรกเป็น Facebook แล้วก็ช่องทางที่สองเป็น YouTube นะครับช่องทาง Facebook ก็เข้าไปที่เพจ ที่มีชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านส่วนทาง YouTube เข้าไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่ม เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท มีช่วงระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะคิด เริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนี่เป็นข้อมูลนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับโดยจะให้วงเงิน สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีด้วยการส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะ คิดอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับเป็นอัตราเริ่มต้นนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าหมื่น บาทแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีเนี่ยนะครับคำถามคือธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่หกมิถุนายนจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุทธิพร จิตบรรจงนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของ การท่องเที่ยวเมืองรองนะครับที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณธเนศ วรศรัณย์ประธานคณะกรรมการท่องเที่ยวคุณภาพสูงสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณธเนศครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับผมเห็นรายชื่อเมืองรองแล้วดูเหมือนจะมันจะมีพื้นที่มากกว่าเมืองหลักๆนะฮะคุณธเนศ
เมืองรองนี่เป็นรายชื่อที่มีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับเป็นเกือบสิบปีนะครับไม่ได้ต่างไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็จริงๆในเมืองรองหลายเมืองเนี่ยฮะก็ปัจจุบันถือเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักแล้วนะครับ
เลยฮะอืม
เพียงแต่ว่าเราเรายังเรายังแบ่งเป็นเมืองหลักเมืองรองอยู่เหมือนเดิม
อ๋อครับ
จะสะดวกในการที่จะจัดจัดในการสนับสนุนหรือในการที่จะประชาสัมพันธ์ครับ
ครับ
อย่างถ้าเทียบกันอย่างกาญจนบุรีครับอย่างนี้ก็จริงๆอยู่ในกลุ่มรายชื่อเมืองหลักนะฮะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวก็ก็เป็นนักท่องเที่ยวไทยเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ต่างชาติก็จะน้อยหน่อยครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะนิยามมาให้ชัดเจนมันมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่สิฮะคุณธเนศ
อย่างนี้ครับ ตอนนี้ถ้าถ้าเป็นที่หอการค้าเราเราจะใช้ว่าเป็นเมืองที่มีศักยภาพ
เมืองที่มีศักยภาพอืม
ต้องหมายถึงว่า ในหลักเกณฑ์ตอนแรกที่เราแยกที่ทางทททเขาแยกเมืองหลักเมืองรองเนี่ยคือเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ
อ๋อใช้จำนวนใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีได้ ใช่ครับแต่แต่ตอนนี้ถ้าถามเรื่องจำนวนมันก็มันก็บางบางเมืองรองก็มี
มากกว่า
เยอะบ้างแล้วแต่ จริงๆเราเรียกว่าเป็นเมืองที่มีศักยภาพดีกว่าอยากจะให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเยอะขึ้น
อืมอืม ครับ
เพราะโดยทั่วๆไปผมว่าเมืองหลักจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะกว่านิดหน่อย
ใช่ ครับแต่เมืองรองเนี่ย
แต่ว่าจากมาตรการมาตรการภาครัฐรอบนี้เนี่ยจริงๆก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็น
ครับ
นิติบุคคลถ้าเราไปเมืองรองเนี่ยมันหักได้หนึ่งจุดห้าเท่า
อืม
ถ้าถ้าไปเมืองรองหักได้สองเท่าถ้าเป็นเมืองหลักก็หักได้หนึ่งจุดห้าเท่า
ครับ
จริงๆผมก็จะติดคำว่าเมืองหลักเมืองรองนะเพราะเขาให้เปลี่ยนละ เป็นเมืองที่มีศักยภาพ ครับผมครับ
นั่นสิฮะทีนี้เราเราจะทำยังไงให้เมืองรองล่ะผมผมก็ไม่อยากเรียกคำว่าเมืองรองเพราะจริงๆเขาก็ไม่ได้รองอะไรเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีคนไปท่องเที่ยวทำไงให้เมืองที่มีศักยภาพเหล่านี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาได้คุณธเนศ
ที่อย่างนี้ครับโดยโดยทั่วๆไปอะครับเมืองที่บอกว่าเป็นเมืองที่มีศักยภาพเหล่านี้
ครับ
เขามีนักท่องเที่ยวคนไทยไปอยู่แล้วนะครับ
อาไปอยู่แล้วใช่คนพื้นถิ่นอะไรไปอยู่แล้วอืม
หลาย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 จังหวัดเนี่ยหรือหลายเมืองเนี่ยนักท่องเที่ยวคนไทยไปเที่ยวมากกว่าปีก่อนโควิดคือปีหกสองแล้วด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ
มีรายได้สูงทีเดียวนี่ถ้าถามถ้าถามว่าเมืองเหล่านี้เติบโตด้านท่องเที่ยวไหมเติบโตด้านท่องเที่ยวมากพอสมควรครับ
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขายังเติบโตในกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยมากหน่อย
อืม
คนต่างชาติน้อยมาก
อืม
ผมว่ามันเป็นเหมือน step ขึ้นไปทีละขั้น
อ๋อ
ขั้นแรกถ้าสมมติเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปทันทีมากๆเนี่ยเขาก็รับไม่ไหว
ครับ ครับ
อย่างแหล่งท่องเที่ยวที่สมัยก่อนพอพอโปรโมทไม่ว่าจะเป็น ที่แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆหลายแห่งพอเราโปรโมทมากเกินไปนักท่องเที่ยวไทยไปมากก็รับไม่ไหว
รับไม่ไหวอีกอืม
ที่จริงเมืองรอง เป็นอ่าเป็นเมืองที่เราอ่ะต้องค่อยๆสร้างให้เขาโตขึ้นอย่างแข็งแรง
ครับ
อย่างอย่างปัจจุบันวิธีการมองเรื่องท่องเที่ยวเปลี่ยนไปแล้วนะครับเรื่องท่องเที่ยวเราไม่ได้มองเรื่องเงินอย่างเดียว
อ่าฮะ
แต่เรามองเรื่องการเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเราไปที่ไหนอ่ะเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้เงินจากที่นั่นมากเท่าไหร่
อ่าครับ
แต่มีเงินเพิ่มไปต้องเพิ่มพร้อมกับคุณภาพชีวิตของคนที่นั่นด้วยนี่มันต้องมองไปพร้อมๆกันเมืองมีศักยภาพต้องถามว่าเขาดียังไงเขาดีที่อย่างนี้ครับณตอนนี้เขายังมีนักเที่ยวไปไม่เยอะจนเกินไป
อืม ครับ
เขายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสร้างกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสร้างสินค้าคุณภาพและสามารถจะค่อยๆขยายสิ่งเหล่านี้ออกมาได้
อืม
ทำอย่างไรให้รายได้ที่เข้ามาในเมืองนั้นแหละมันกระจายไปชุมชนกระจายไปอยู่คนในท้องถิ่นมากขึ้น
อยู่ในเมือง ครับ
ไม่ใช่พอบอกว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวปั๊บก็มีนักลงทุนจากต่างถิ่นไปลงทุนทันทีแล้ว
อืม
คนที่นั่นก็อย่างที่เราชอบเรียกกันว่าเป็นหนึ่งคนที่ถูกเที่ยวอันนี้ไม่ถูกต้อง
ฮะ
รายได้มันจะต้องอยู่ที่นั่นด้วยก็เลยอย่างเราใช้คำว่า
ครับ
inclusive tourism คือการท่องเที่ยวแบบมีส่วนร่วม
อืม
ต้องร่วมคิดร่วมทำและต้องร่วมแบ่งปันด้วยกันครับ
อืมพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะคุณธเนศที่ลักษณะแบบนี้เนี่ย
อ่าเราเราลองลองเทียบเหมือนสมัยก่อนเวลาเราไปอัมพวานะครับ
อัมพวานี่นะฮะอ่า
เวลาไปอัมพวา อ่าเราเราก็จะนั่งเรือไปดูอะไรนะหิ่งห้อยตอนกลางคืน
อ่าใช่
ถามว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่ได้ประโยชน์จากทัวร์ลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะว่ากลางคืนถ้าจะนอนคุณก็นั่งเรือไปดูไอ้ไอ้ไอ้หิ่งห้อยที่ริมบ้านเขาไปส่องไฟดูถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เป็นการแบ่งปันอะไรให้กับกับชุมชนแถวนั้นหรือเปล่า
อ๋อเหรอฮะ อืม
จริงๆพอช่วงที่มันเกิดปัญหาบางท่านก็ตัดต้นลำพูทิ้งเลยเพราะอยู่หลังบ้านนี่ไม่มีประโยชน์สู่ติดคลองหน้าบ้านติด
ไม่ได้เงียบเลยไม่มีความสุขเลย
หลังๆ อ่า
อ่า
ใช่หลังๆก็เลยต้องมีการที่ว่าเอ๊ะทำอย่างไรถึงสามารถ ให้เขามีรายได้จากส่วนนี้ด้วยเอารายได้จากทัวร์ตั้งแต่ส่วนหนึ่งเข้าไปคืนให้กับทางชุมชนต้องไปทำความเข้าใจกับทางบ้านที่เขาอยู่ต้องรู้ว่าเวลาไหนที่เราเข้าไปได้เวลาไหนที่เราเข้าไปไม่ได้เราไม่ใช่เข้าไปอยากส่องไฟก็ไปส่องอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ อ๋อ
จริงๆเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องมีต้องมี
มีขอบเขตของมันอยู่
การในการคุยร่วมกันอย่างสมัยก่อนเนี่ยเอาเรือไปกับเอาเรือก็ติดเครื่องเข้าไปพอหลังจากที่คุยกันแล้วคุณต้องจอดเรือก่อนแล้วพายเข้าไปฮะ
ใช่ อ่าใช่ครับ
ก็ไปเงียบๆอันนี้มันมีกระบวนการเหมือนกันถึงบอกว่าการมีส่วนร่วมหมายถึงหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคุณต้องฟังเขาด้วย
อืม
คือไม่ใช่ คุณเห็นแหล่งท่องเที่ยวว่าแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยส่วนมากเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมเป็นส่วนใหญ่นะฮะเป็นฟรีทั้งนั้นเราก็จะพากันไปเที่ยวเฮลโลเฮลพากันไปแต่ลืมนึกถึงว่าเราต้องเคารพสถานที่ต้องเคารพคนที่นั่นจะต้องทำให้คนที่นั่นรู้สึกว่าเออเราไม่ได้ไปรบกวนเขาด้วยการใช้
ครับ อ๋อ
ครับผม
ครับโอ้โหโจทย์ยากขึ้นนะฮะ
ก็ไม่ยากนะผม <laughs> จริงๆมันสิ่งที่ต้องทำเพราะเขาเคยที่ก็ได้ยินนะที่เขาบอกว่าเมืองเมืองที่น่าเที่ยวอาจจะไม่ใช่เมืองที่น่าอยู่
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกเมืองที่น่าอยู่คือเป็นเมืองน่าเที่ยวเสมอเพราะถ้าเมื่อไหร่คุณภาพชีวิตคนที่นั่นดีและเราเข้าไปอ่ะเข้าไปใช้ชีวิตเหมือนเขาเข้าไปศึกษาเรียนรู้ก็เป็นอันเนี้ยจะทำให้เราโตอย่างยั่งยืนและมั่นคง
อืมอืม อืม
แต่ถ้าเราไปกระหัวกระดาวแล้วเวลาที่เราไปก็ทำให้เขาวุ่นวายกันไปหมดเลยถ
อ๋ออันนั้นึไม่ควร
งเวลาที่ตอนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไฮซีซั่นเราก็ถอยออกมาเนี่ยคนที่นั่นก็จะเคว้งเคว้งก็จะแปลกๆรู้สึกว่าทุกอย่างควรจะค่อยเป็นค่อยไปและเมืองที่บอกเมืองที่มีศักยภาพเนี่ยมีโอกาสดีมากเพราะ
ครับ อืม
ประเทศไทยเรื่องท่องเที่ยวจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
และจะค่อยๆกระจายจากเมืองหลักไปด้วยสังเกตดูคนไทยเดี๋ยวนี้เที่ยวเมืองที่เป็นเมืองรองมากขึ้น
อืมครับ
และต่างชาติเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบ่งกระจายไปยังเมืองรองมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั้นอนาคตดีมากแต่ปัญหาคือว่าทำอย่างไรจะโตอย่างมีคุณภาพทำอย่างไรจะสามารถที่โตแบบมีส่วนร่วมไปด้วยกัน
อืมครับโอ้กำลังหลับตานึกถึงฟังคุณธเนศพูดเนี่ยหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อกำแพงเพชรก็ตามส่วนใหญ่คนก็เลยไปเชียงใหม่นะฮะไม่ได้ขอไปกำแพงจริงๆมันมีจุดที่เที่ยวเยอะหรืออย่างอุตรดิตถ์ก็ตามเนี่ยเมืองรองจากพิษณุโลกซึ่ง
ใช่ใช่
ครึ่งทางของเชียงรายคนจะไปแพร่ไปได้ก็ต้องไปพักที่นี่ก่อนเพราะมันเหนื่อยมันก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มันมีสีสันอยู่หรือแม้กระทั่งอย่างนครพนมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยตำนานเยอะมากไอ้เมืองเหล่านี้เนี่ยมันพัฒนาได้ไหมฮะคุณธเนศฮะ
ต้องต้องถือว่าไปไกลมากแล้วฮะนครพนมนี่เป็นหนึ่งใน
สุดยอดนะ
หนึ่งในสิบเมืองที่ ทางหอเข้าไปดูแลเป็นพิเศษ
อ๋อครับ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 
นครนายกไว้นครพนมเนี่ยเขามีตำนานพญานาคเขาบอกว่าพญานาคที่นครพนมสามารถมีชีวิตมีชีวิตหมายถึงอะไรหมายถึงเขาสามารถเลี้ยงคนทั้งจังหวัดได้
ใช่ อืม
คือคนไปถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ไปดูถ่ายรูป
ฮะ ฮะ
ไปบวงสรวงเข้าไปจับจ่ายไปใช้สอยคือทำให้กระบวนการท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจายรายได้ไปถึงคนแถวนั้นทั้งหมด
ครับ
เนื่องจากที่บอกว่าการเรามีแหล่งท่องเที่ยวแล้วอ่ะไม่ได้ความแค่แหล่งท่องเที่ยวแล้วมันจะกระจายรายได้ได้
อืม
มันต้องมีกระบวนการเข้าไปจัดการซึ่งหอที่นั่นก็เข้มแข็งมากนะครับ
ก็ทำยังไงฮะ
ทางทางภาครัฐที่นั่นก็เข้มแข็งอย่างล่าสุดที่ผมไปที่ นครพนมเนี่ยเราก็มีจัดอบรมคือ ทางหอการค้าเนี่ยก็ไปชวนท่านผู้ว่าบอกเราจัดอบรมพวก วาย พี ซี ไหม วาย พี ซี หมายถึงอะไรก็คนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นราชการจะเป็นอบตอบจหรือว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือชุมชนเนี่ยมาอบรมร่วมกัน
อ่าครับ
ทำทำ อนาคตเนี่ยจะได้ทำโครงการพัฒนาเมืองไปด้วยกันมีแนวทางไปด้วยกันอย่างไรได้บ้างพอไปถึงปรากฏว่าทาง
อืม
เทศบาลฮะเทศบาลจังหวัดนครพนมท่านอนุมัติเลยพอท่านฟังปั๊บท่านอนุมัติเลยปกตินี่ต้องโอ้โหไปคอยขั้นตอนหลักสารพัดว่ากว่าจะมีโครงการขึ้นมาอันหนึ่งท่านอนุมัติเลยผมจัดอบรมทันทีเพราะว่าท่านเห็นทันทีว่าที่การจัดแบบนี้มันทำให้เกิดการร่วมมือและสามารถต่อยอดได้ด้วยกัน
เอาเหรอ อ่า ครับ อืม
นครพนมเป็นจังหวัดที่ผมเชื่อว่าอนาคตจะดีมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยให้ความร่วมมือกันดีมากๆแล้วก็จากที่ถ้าเราเข้าไปส่งเสริมเรื่องเนี่ยที่จะพัฒนาเมืองยกระดับเป็นเมืองหลัก
อืม ครับ
อันนี้เห็นเห็นเห็นเป้าที่ชัดเจนดีมากๆเลยครับ
อืมครับนี่ผมกำลังนึกถึงนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามนะฮะถ้าเกิดเข้ามาทางรถมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่สะพานก็เสร็จแล้วแล้วก็ที่สำคัญมันมีหมู่บ้านลุงโฮอยู่ใช่ไหมฮะคุณธเนศ
ใช่ฮะมีมีทั้งสองแห่งเลยฮะมีทั้งโฮ
อ่าอันอันนี้มีประวัติศาสตร์ด้วยนะอ๋อ
โฮใหม่โฮ
อ๋อเหรอ
อย่างอย่างอันหนึ่งที่อันหนึ่งที่ทางทางเวียดนามก็ก็สนับสนุนด้วยมีให้งบประมาณมาด้วย
ครับ
จริงนครพนมมีสีสันมากนะฮะมีสีสันมากนอกจากการพญานาคเรามีเรื่องอ่าวัฒนธรรมเวียดนามและวัฒนธรรมของคนไทยเองที่นั่นก็มีนะฮะก็เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่
อ่าไทยไทยความเดินผมจำไทยลื้อใช่ใช่ใช่ก็น่าสนใจมากๆอย่างผมเคยไปเนี่ยล่าสุดที่ไปพะเยาทางททกับทางของการค้าพะเยาเขาจัดไปด้วยกัน
ไทยลื้อฮะ พะเยา ครับ
พะเยาเนี่ยเราเป็นเหมือนเมืองผ่านเวลาเราไปปั๊บเราก็ผ่านไปเที่ยวกวานพะเยาดูพระอาทิตย์ตกก็วิ่งต่อไปเชียงรายเป็นเมืองผ่านมากๆปรากฏว่าทางททกับทางหอพะเยาเขาจัดไอ้ทริปร่วมกันเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม
สามวันสองคืน คนที่ไปทุกคนพูดเลยว่าพะเยานี่คือหลวงพระบางสมัยก่อน
อ่ามันสวยนะฮะแล้วก็คลาสสิกด้วย
สวย มีคลาสสิกมากจริงๆเนี่ยนี่คือเมืองที่เรามีอย่างเงี้ยทั่วประเทศเลยแต่บางทีเรายังไปไม่ถึงเรายังไม่เคยไปและบางทีก็เป็นแค่เมืองผ่าน
อ่าครับ อ่า
ต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนเราจะเริ่มสนับสนุนสิ่งเหล่านี้มากขึ้นให้คุณรู้สึกว่าไปที่ไหนเนี่ยคุณซึมซับกับสิ่งที่นั่นสองสามวันอย่างอ่าผมไม่แน่ใจท่านท่านเคยไปเที่ยวอ่าสตูลไหมฮะสตูล
อืม สตูลเคยฮะเคยเคยเคย
พอเราไปสตูล ไปถึงปั๊บเนี่ยเราก็จะนั่งเรือออกไปเกาะหลีเป๊ะไปอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะเราเคยเที่ยวอยู่ในเมืองสตูลนะ
ใช่ อ่านี่อ่ะโจทย์
วันก่อนไปน้องๆก็พาไปหน้าพาไปเที่ยวในเมืองเฮ้ยคือเมืองที่สงบน่าเที่ยวมีอาหารอร่อยมีอะไรหลายอย่างมากและก็มีเมืองเก่าที่เดินได้ด้วยเพราะผมบอกว่าเวลาเราไปอ่ะเราไม่เคยไปถึงที่นั่นเราไปแค่
ฮะ ใช่
destination บางอย่างที่เขาเขาส่งเราไปแต่ถ้าเรา
อ๋อ
เรียนรู้ในเมืองนั้นในพื้นที่นั้นจริงๆเนี่ยคุณใช้เวลากับเขามากขึ้น
อืม
อืมสมัยก่อนเราเรียกว่า slow life ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราอาจจะเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเข้าไปซึมซับกับชีวิตของคนที่นั่นมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ไปถ่ายรูปกับไฮไลท์บางอย่างแล้วก็วิ่งหนีกลับ
ครับ โอ้อันนั้นไม่ไม่ดีไม่ดี
ไป สองวัน
จริงๆแหมอย่างภาคใต้นี่เขามีเจ้าเมืองเกือบทุกจังหวัดเลยนะฮะคุณธเนศ
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นอะไรที่เราไปเรียนรู้เราไปเรียนรู้เราไปไปอยู่กับเขาได้ไปศึกษาวิถีชีวิตของเขาได้หมด
เป็นเมืองเก่าหมดเลยนะแต่ละจังหวัดเนี่ย ครับ
แต่อย่างที่บอกนะบางทีเราไปแต่ไฮไลท์แล้วก็มีเวลาน้อยเราก็เที่ยวแบบมีเวลาเยอะขึ้นคือมีเวลาเยอะไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องเอาเวลาไปเที่ยวมากขึ้นนะแต่ว่าไปเที่ยวแต่ละแห่งให้เวลากับเขามากขึ้น
ครับ เอ่ออยู่สักสองสามวันอันนี้นะฮะ
อย่างเงี้ยเราจะเรียน ถูกต้อง
อืมครับอ่ะอย่างอย่างอย่างสมมติในพื้นที่ผมเคยได้ยินคำอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าบางทีคนในพื้นที่เขามองไม่ออกว่าเอ๊ะคนนักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวอะไรเพราะเขาเห็นอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยอันนี้มันจะปรับมุมมองปรับทัศนคติตรงนี้ได้ยังไงคุณธเนศฮะ
ต้อง อ่าตรงนี้ผมว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่
ครับ
อย่างเงี้ยสมัยก่อนมันจะมีจะมีธีมอยู่อันหนึ่งว่าเวลาที่เราจะทำที่ไหนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะเข้าไปบอกเขาบอกว่าต้องทำนั่นทำนี่ทำนู่นอะไรบ้าง
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ต้องเขาปรับตัวหลายอย่างมากซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่วิธีที่ถูกสักเท่าไหร่
ใช่ใช่
วิธีที่ถูกก็คือว่าเขาอ่ะควรจะเป็นแบบของเขานั่นแหละเพียงแต่สิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาคือมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดเรื่องห้องน้ำเรื่องการดูแลความปลอดภัยซึ่งเรื่องพวกนี้จะต้องเพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยควรจะเป็นเหมือนอย่างที่เขาเป็น
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เวลาเราเดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่จะเข้าไปส่งเสริมภาครัฐหรือเอกชนก็ตามเขาจะไม่บอกว่าโอเคที่เนี่ยมีอะไรที่เป็นไฮไลท์นะที่เขาอยากจะมาแต่แต่สิ่งที่ต้องเพิ่มเนี่ยมันมันควรจะเพิ่มไปในสไตล์ของของที่นั่นอย่างถ้าไปทานภาคใต้เราจะไปทานชาชักมันก็ก็ถูกต้องไปทานโรตีไปทานอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ให้คุณต้องเปลี่ยนไปที่ไหนสมมติผมเป็นนักท่องเที่ยวจีนไปไหนก็จะให้ผมมีร้านอาหารจีนตลอดหรือว่าไปเกาหลีจะไปไหนก็จะไปกินอาหารกันไม่ใช่ผมต้องกินเหมือนคนที่นั่น
อ่าครับ อืม อืม
สมัยก่อนเราจะค่อนข้างค่อนข้างเอาใจนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะปรับตัวตามเขาค่อนข้างเยอะแต่หลังจากที่ได้เรียนรู้แล้วก็ทำงานด้วยกันมาแล้วเราเราถึงทราบว่าจริงๆเขาอยากจะมาเหมือนเรา สังเกตดูเดี๋ยวนี้มาเลยถ้ามาชอบใส่กางเกงช้างสมัยก่อนมีใส่กางเกงเลใช่ไหมใส่กางเกงช้างใส่ชุดคือเขาอยากแต่งตัวเหมือนเราอย่างจะมีกระแสคนจีนที่มาเที่ยวทรงวาดแล้วก็แต่งชุดไทยเดินอยู่ในทรงวาดแล้วตกใจอ้าว
อืม ฮะใช่ กับ
คนไทยยังไม่เดินยังไม่แต่งชุดไทยอย่างนี้เลย
คนไทยยังไม่ใส่เลยอืม
แล้ว อ้าวเรือไม่แต่งชุดแต่งชุดไทยเดินอยู่แถวเนี้ยแสดงว่าเขาอยากจะทำเหมือนอย่างที่ที่อะไรอะในพื้นที่ที่เราไป
ฮะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคนไทยก็ต้องหัดเที่ยวแบบนี้ฮะหัดเที่ยวแบบนี้มากขึ้นแล้วแหล่งท่องเที่ยวเองก็ต้องปรับตัวปรับตัวคือเราไม่ใช่หนีไปเป็นคนอื่นเรายังเป็นตัวของเราเองแล้วก็พัฒนาตัวเองให้
ครับ อืม
มีเรื่องความปลอดภัยมาตรฐานเรื่องความสะอาดพวกนี้มากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องห้องน้ำจำเป็นมาก
อ่าสำคัญสำคัญใช่ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณธเนศครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับสวัสดีครับคุณธเนศวรศรัณย์นะครับประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยวคุณภาพสูงสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับที่ผมยังไม่ได้ถามถึงเรื่อง เอ่อรถไฟนะครับถ้าเกิดว่าเชื่อมไป จากเด่นชัยไปเชียงรายแล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือจากบ้านไผ่ไป ออกมหาสารคามผ่านทาง เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับเหมือนจะเป็นอำนาจเจริญหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจนะแล้วก็ไปมุกดาหารไปนครพนมซึ่งเส้นนี้เนี่ยจะไปเชื่อมกับทางรถไฟที่จะต่อข้ามแม่น้ำโขงไปออกลาว ลาวที่บ้านแขกนะครับแล้วก็ข้ามไปถึงประเทศเวียดนามออกเมืองดานังได้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บโอ้โหจังหวัดรอบๆนี่จะเป็นขนาดไหนอันนี้เมืองรองนะฮะเมืองรองอ่ะก็ต้องดูกันแล้วครับถ้าเกิดโครงการนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็คงจะได้เห็นอะไรมากมายกว่านี้เยอะ นี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจดัชนี เอส เอ็ม อี เอส ไอ ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องคืออะไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะให้วงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนานห้าปีคำถามคือ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ Facebook Live ก็เข้าไปที่ชื่อรายการ คือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับส่วนทาง YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ